มาฝาก
เราและฉันมาหลายครั้ง
หลานบอกใครไม่รู้กวักมือ
เล็กๆเล็กๆน้อยๆจากนอร์เวย์ค่ะพอดีได้แล้ว
ขอบคุณมาก
จ้ะอนุโมทนาสาธุเห็นแล้วแบบ ปลื้มใจมากได้มาอยู่จุดนี้ <laughs> ปลื้มใจมากเห็นคุณตาสู้มาก เราเห็นแล้วแบบ <laughs> เราเราเคยฝันว่าเราอยากทำอย่างนี้แต่เรายังไม่มีโอกาสไงเราเห็นทั้งภาระที่บ้านใช่
สู้ ก็อนุโมทนาด้วยกันแล้วก็จะได้เหมือนกัน
เห็นภาระที่บ้านด้วยของคุณแต่ภาระของเราก็เยอะเราก็รู้แต่ว่า
ค่ะ
เราอนุโมทนาจริงๆที่คุณทำให้พวกเราได้ เห็น เพราะปกติคือตามมานานแล้วนะคะแต่ว่า คือจะสื่อของ อ่าคนอื่นเอาไปลงคลิปเสร็จแล้วเราก็ฟัง แต่แต่เนี้ยคือเรียวจริงๆ
โอ้ยสาธุ
ที่ ที่แบบ อ่ะถูกถูกละอย่างที่
ช่องทางของวัด
ใช่ช่องทางของเราคุณตาให้อธิบาย
ตามให้ถูกใช่ อืม
อธิบายให้เราเข้าใจว่าเออการมาเราต้องทำอะไรยังไงไปยังไงมายังไง
อืม
พอมีคุณตาเข้ามาอยู่ตรงนี้ คือแบบคนที่อยู่ไกลก็ได้มีโอกาสได้เห็น แล้วก็ได้เจอได้สัมผัสจริงๆ
อืม
ค่ะเนี่ยค่ะคือความตั้งใจและนำของมาถวายแต่ทีเนี้ยลูกสาว ไม่ดูท่าจะไม่ไหวแล้วเพราะนางเป็นมะเร็งป่วยมะเร็งเม็ดเลือดแล้วก็
อืม
คือนางจะทานอะไรไม่ได้เหมือนคนอื่นทั่วไปนางก็รอรอแม่เสร็จคุณตา พอดีนำของมาถวายถ้า
อืม
ถ้ายังไงรบกวนคุณตาช่วยถวายแทนได้ไหม
ถวายเองสิ โอ้ แต่ท่านออกแสดงธรรมแล้วแน่เลย
ใช่เพราะว่า
เดี๋ยวจะกลับเลยเหรอ
ดู ใช่ค่ะพอดูลูกสาวแล้วนางโรยมา
ของของอยู่ที่ไหน
ของตั้งอยู่บนโต๊ะค่ะจะมีข้าวสารมาจากสุรินทร์แล้วก็มีช็อกโกแลตในถุงดำ
อ๋อ
แล้วก็ทิชชู่สองถุงแล้วก็น้ำสี่ขวด
อ่ะ
เราจะเราจะตั้งรวมกันไว้
เดี๋ยวเดี๋ยว ค่ะเดี๋ยวให้ว่ามีพวกนี้
จ้ะ
แต่เนี่ยแหละเดี๋ยวเอถ่ายเนี่ยพระอาจารย์จะได้เห็น
ครับ
ก็จะได้ทราบว่าของเนี้ย
ค่ะ พอดีถวายอยู่ตรงนู้นแล้วพี่เขาจัดไปเรียบร้อยแล้ว
จ้ะจ้ะ
จ้ะ
โอเคค่ะ
โอเค ขอบคุณมากนะคะขอบคุณ
อนุโมทนาค่ะขอบคุณมากอาจารย์นึกถึงตาหอบหิ้วของมาฝาก
อนุโมทนาสาธุ ใช่ ก็เห็นทุกคนทำงานเหนื่อยก็เออเล็กๆน้อยๆก็จะมีช็อกโกแลตเป็นลูกอมชื่นใจหน่อย
เอ่อของว่าเล็กน้อยแต่ความนึกถึงเนี่ยมันยิ่งใหญ่มากกับพวกเราขอบคุณมาก
อยากเอามาให้เยอะๆแต่ก็สามปีกว่าเพิ่งได้กลับมา
สงสัยต้องเหมาเครื่องบินแล้วล่ะถ้าจะเอาให้
<laughs> นะคะโอเคมีปลาแซลมอนด้วยเอาเข้าตู้เย็นนะโอเค
ค่ะ ค่ะ อ๋อนอร์เวย์โอเคค่ะ ค่ะอนุโมทนาขอบคุณมากขอบคุณมาก
ขอบคุณอนุโมทนาสาธุนะคะก็ก็รบกวนคุณตาถวายแทนแล้วก็จริงๆอ่ะอยากจะกลับถวายเป็นกำลังใจ
เป็นกำลังใจให้ลูกสาวนะ
ใช่ค่ะใช่
ค่ะ
ก็
โอเคพระอาจารย์ลงแล้ว
เอาพ่อมาด้วยเอาพ่อมาด้วยแล้วก็
ค่ะอาจารย์ได้ยิน
พากันเดินทางมาจากบึงบึงกาฬตั้งแต่เมื่อคืนแล้วก็มารับแม่ที่สนามบินก็เข้ามาวัดก่อนที่เราดูแต่ละคนโรยโรยมากละ
อืม โรยมาก
ใช่ค่ะก็เลยเนาะ
โอเค ค่ะค่ะค่ะขอบคุณค่ะสาธุสาธุสาธุนะ
ก็ถวายเรียนบ้างแล้วขอบคุณค่ะสาธุนะคะ มีโอกาสติดต่อกันเรื่อยๆเพราะเราแอดอยู่ทางไลน์ไลน์ของ พุทธวจนะเรียวอยู่แล้วเราก็ทำจานทางตลอด
มีไลน์ของตาหรือยัง
ยังค่ะ
เอาไลน์ของตาไปเผื่ออยู่ที่นอร์เวย์
เอามือถือมีไหมไหนครับ
ก็มาถึงแล้วคุณตายังสละเวลาตอบตอบคำถามเราคือเรารู้ว่าคุณงานเยอะแล้วคุณยังก็ยังตอบคำถามเราเราเห็นแล้วเราปลื้มใจมาก
<laughs>
เนาะ
ก็จะพยายามแบ่งเวลาให้ทุกคนนั่นแหละค่ะ แต่ว่าบางทีมันก็
แต่
คุณเป็นอะไร อืม
ก็โอเคขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณที่มาค่ะ
เป็นกำลังใจให้ เห็นคุณทำงานแล้วเรา เหนื่อยแทนนะคะขอบคุณค่ะค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ